ค่ะแม่ค้า แม่ค้าขายอะไรคะ
ขายของเล่นแล้วก็ขนมแล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็
อันนี้อันนี้ขายไงคะ
แล้วก็อันนั้นแล้วก็
โอ้ยขนมปิวไปแล้วค่ะทำไงดีคะ
แม่ แม่แม่แม่ตัว
คังคกคังคก
ทำโค้งนี่
ซื้ออันนี้ได้ไหมคะ เอาอันนี้ค่ะ เอายาคูค่ะ
ยาคูอันนี้ก็ได้ค่ะ
ขวดละเท่าไหร่คะ
สิบบาทค่ะ
อุ้ยสิบบาทเลยเหรอคะ อันนี้ค่ะอาหยิบตังไปค่ะ หยิบตังไปค่ะ อ้าวขอขอยาคูด้วยค่ะ มีหลอดไหมคะ เอาไปเอาหลอดมานะคะ โอเค เดี๋ยวมาเอานะ อันนี้ ที่มาดูไว้เมื่อกี้อะค่ะรถอะอันนี้ขายอะไรคะ ขายอะไรคะ
ขาย ขายรถจักร
ขายรถเหรอ แนะนำหน่อยค่ะ เอาคันไหนดีคะที่แรงๆอ่ะ เท่ๆอ่ะ
คันนี้ปัดแรงนะ
คันนี้ปั่นแรงเหรอ
แต่ว่ามันบิดได้แต่ว่า
โอ้บิดได้ด้วยเหรอ คันนี้เหรอ มีกระจกไหม
ไม่มี
ไม่มี ยกล้อได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
คันนั้นยกล้อได้
คันไหนคะ
คันคันสีแดงเนื้อเนี่ย
ตรงไหนคะ
นู่น
พ่อค้าพาไปดูหน่อย คันไหน
คันนี้
คันนี้เหรอ ยกล้อได้ มีกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไหมคะ คันโน้นมีคันไหนคะ
คันนี้
อ๋อ คันนี้มี อ๋อ สภาพ แล้วคันนี้กี่บาทคะ
ห้าบาท
ห้าบาท
ห้าบาทแล้ว
โอเคค่ะ เอาคันนี้ค่ะ ห้าบาท โอเค ฝากไว้ก่อนนะคะ อ๋อ อันนี้เอามาให้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปเฝ้าร้านนะคะ เดี๋ยวของหาย โอ้ย เดี๋ยวต้องซื้อผักไปให้แม่ซะหน่อย
แม่มีเห็ดขายด้วย
โอ้ย โอ้ นี่ขายอะไรคะ
ขายผัก
มีผักอะไรมั่งคะ
มี แล้วก็ ผักคะน้า
อ๋อ แล้วอันนั้นล่ะคะ
กาบมะพร้าว
อ๋อ กาบมะพร้าว จะทำแกง แกงเผ็ดๆต้องใส่อะไรมั่งอะคะ
ใส่นี่แล้วก็ใส่นี่แล้วก็ใส่นี่
อ๋อ เอาอย่างละห้าบาทค่ะ ใส่ถุงด้วยนะคะ มีถุงไหมคะ ไม่มี งั้นมัดได้ไหมคะ
แล้วก็
ฮะ มัดได้เหรอ
นี่เหรอ แล้วก็อัน
อ่า จัดชุดมาเลยค่ะ
แล้วก็อันนี้แล้วก็
ค่ะ
มะพร้าว
เดี๋ยวซี่ เดี๋ยวซี่ ลูกค้า พ่อค้าใจเย็นๆ โอ้ให้หมดนี่เลยเหรอคะ ห้าบาท โอเคค่ะอันนี้ตังค่ะ
เอาไว้ ตังทอนด้วย
โอเคค่ะ
นี่ตังทอน
อุ้ยห้าบาทมีตังทอนด้วยเหรอคะ
อ่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะคะ แม่ค้าทั้งหลาย
โอเค